รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ครับวันนี้พามาอยู่กับบันทึกแต้มบุกของ AI กันอีกแล้วมาดูซิว่า AI สายบุกจะบุกคู่ต่อสู้ยังไงครับสำหรับใน EP นี้ AI เล่นแดงครับสำหรับหมากขาวเป็นผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับไปดู แต้มในกระดานนี้กันเลยดีกว่า ดูว่าจะใช้รูปไหนมาสู้กันครับ จังหวะนี้เปิดเบี้ยคู่ขวาทั้งคู่เลย มา จะเป็นศึกม้าโยงขวาหรือเปล่าสำหรับนายแผ่นนี้ จังหวะนี้เลือกใช้ม้าโยงขวา เราก็ม้าโยงขวาเหมือนกัน เอาล่ะเมื่อสายบุกโคจรมาเจอกันครับคู่นี้ ดูว่าจะแปรขบวนด้วยวิธีไหน เต็มทรงเลยมาพร้อม AI ขุนนอกขุนใน เก็บขุนนอก จังหวะนี้เลือกใช้โคน ก้าวร้าวบุกเข้ามา มาดูซิว่าโคนตัวนี้จะก้าวร้าวแค่ไหนครับ AI บอกขอดูหน่อยแอดโอ้โหขู่ซ้อนเรือเลยแต้มนี้ ไปครับตามสไตล์โคนก้าวร้าวโจมตีมา กิน เอาละครับโดนโคนก้าวร้าวบุกเข้ามา จังหวะนี้ไม่ถอยครับยืนสู้เลยครับผมโอ้โหกินตัดเฉยเลย ซ้อนเรือ สวยงาม เลือกเดินม้าขึ้นมา โดนครับผมโจมตีไล่ แลกหมัดกัน โอ้โหกินแต้มนี้เข้าไป มีโยกซ้ายโยกขวาซะด้วยร้ายจริงๆเชิงเบี้ย จังหวะนี้ หมุนม้ามาเกาะ เดินม้าผูกดูสิเนี่ยม้าแม่ร้ายจริงๆจังหวะนี้กินตัดเลยเปี้ยงเข้าให้ ไม่แลกเบี้ยครับยังเหนียวอยู่สำหรับผู้เล่น PlayOK ใช้เบี้ยผูกโคนจังหวะนี้AI ครับผมเสยโคนต่อเลย วัดใจ โดน AI ขยี้ซะแล้วสำหรับปีกขวา ต้องหุบเรือรอเลยครับผมแต้มนี้ไม่ไหวจริงๆดุจริงๆเอาละ โคนตัวนี้น่าจะก้าวร้าวไม่พอครับโดน AI กำจัด ตามสไตล์ผมโอ้โหไม่ให้กินเบี้ยครับผม <laughs> แม่ร้ายจริงๆมีการดึงหางม้าไว้ด้วยนะ เอาสิชั้นเชิงหมากรุกไทย นะไม่กินก็ได้ครับผมเดินเรือมาตำแหน่งนี้ AI ครับผมเดินโคนไต่ตัวขึ้นไป ย้ายมาผูกเบี้ย หลบตากดสักหน่อยครับ ดูตากดเดือยไอนั้นจิตใจไม่ค่อยดี เกาะกินเบี้ย โอ้โหแต่ละแต้ม อ่ะ จังหวะนี้ถามต่อเรือ ไม่เอาครับหลบ กิน ได้เปรียบปุ๊บกินปั๊บเลยสำหรับ AI อ่ะขออีกตัวหนึ่ง ให้ไหม ไม่ยอมครับอ่ะซ้อนเรือมันไม่ง่ายหรอก AI โอ้โหแต่เบี้ยขาดตัวหนึ่ง อ่ะเห็นครับเดินเกาะเบี้ย ต้องยอมครับอ่ะเดินโคนมาช่วยผูกไว้ก่อน ไม่กินครับผมเลือกหลบเรือมาตำแหน่งนี้ ใช้โคนผูกเบี้ย AI โยกมาตีปีกซ้ายอีกแล้วโอ้โห หัวหมุนหมดแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK เรา อ่ะจังหวะนี้ เดินเม็ดไซซอกคอ โอ้สุดยอดร้ายจริงๆทางหมากนี่น่าศึกษาครับ หลากหลายมากครับสำหรับกีฬาหมากรุกไทยอย่างนี้เบี้ยขาดครับ ดูว่าจะทำอะไรสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้บุกเข้ามา กินแลกกัน กินเปิดทางเรือนั่นเอง ดูว่าจะ ได้ผลไหมสำหรับเกมการเจาะของผู้เล่น PlayOK จะเข้าถึงตัวขุนแดงไหม AI กินฟรี ยืดเรือมาที่ปีกซ้าย หงายเบี้ย เอาละครับ AI เริ่มไล่ต้อน ยังเหนียวอยู่ AI เหนียวเหรอฟาดลุกไปทีหนึ่งยังไงจังหวะนี้โอ้โหเอ้ายังเหนียวอยู่ครับผม โอ้โหดูแต้มนี้แต่ละดอกครับกดหน้าขุน น่าจะต้องมอบตัวหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK โคนมา รอเส้น3แบบนี้ครับ หนักใจแทนจริงๆ เดินโค้งลบมาตำแหน่งนี้ โอ้โห อย่างนี้ ก็เหมือนกับมอบตัวครับสำหรับขุนแดงโดนเรือแดง ตบทำลุกจนณตำแหน่งนี้ไปครับทุกท่าน โอ้โหดุเดือดจริงๆครับสำหรับม้าโยงขวาคู่นี้นะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแต้มม้าโยงขวากัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่นPlayOKทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนให้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน